ตอนที่ 1221 ความปรารถนาสุดท้าย เรื่องผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้ของเขาหาใช่เรื่องบุตรสาวของเขาไม่ แต่เป็นเรื่องที่เขารับศิษย์ต่างหาก เขารับศิษย์ทั้งหมด3คนแต่เขาไม่เคยทำหน้าที่สั่งสอนพวกเขาเลย แค่ทิ้งหนังสือเอาไว้ให้และไม่เคยได้ให้คำแนะนำใดๆจนทำให้ศิษย์ทั้ง3คนหลงผิดทำร้ายทั้งผู้อื่นและตัวเอง ศิษย์2คนเสียชีวิตไปแล้วส่วนอีกคนหนึ่งก็ร่วมมือกับบุตรสาวของเขาสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อน พอเขาเข้าใจเรื่องในอดีตแล้วจึงไม่ยี่หระกับการตายของตัวเองและไม่มีความรู้สึกไม่เต็มใจใดๆทั้งสิ้น ข้าแก่แล้วก็ควรไปได้แล้วล่ะ สายตาราชครูเหม่อลอยเขาเหลือบมองเซี่ยผิงกัง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็สิ้นลมหายใจ ชีวิตนี้ของเขาทำเรื่องผิดพลาดมามาก หลังจากที่สูญเสียความทรงจำไปแล้วกลับได้ทำเรื่องที่ถูกต้องที่สุด ตอนที่เขาถูกตระกูลเผิงชิงตัวขึ้นภูเขาไป เขาเองก็ไม่ได้ขัดขืนต่อมาเมื่อเขาเห็นว่าเซี่ยผิงกังตอนยังเป็นเด็กนิสัยดุร้ายผิดปกติและไม่ค่อยรู้มารยาท เขาจึงเกิดใจที่อยากจะดูแลสั่งสอนขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาไม่ได้สอนวิชาแปลกๆอะไรให้เซี่ยผิงกังหรอกแต่มักจะเล่าเรื่องราวต่างๆในหนังสือที่ตนเองได้อ่านมาให้เขาฟังบ่อยๆเท่านั้น เด็กคนนี้กลับเกิดมาดี แม้จะมีชาติกำเนิดเป็นโจรมีนิสัยบ้าพลังและเย็นชามาตั้งแต่เกิด แต่กลับไม่ใช่คนโง่ หากต่อไปตระกูลเซี่ยจะไม่มีเขาคอยปกป้องแล้ว พวกเขาก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี เซี่ยผิงกังเห็นว่าราชครูหมดลมหายใจไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ร้องไห้ตายังไม่แดงด้วยซ้ำเขาเพียงแต่เปลี่ยนชุดไว้ทุกข์และจัดการเรื่องงานศพอย่างสงบ งานศพยิ่งใหญ่ ราชครูอายุ70กว่าปีเขาจากไปในวัยนี้ก็ถือว่าอายุยืนแล้ว เพียงแต่เมื่อราชครูจากไปในใจฮ่องเต้ก็ดูเหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่าง พระองค์กังวลมากจนเกือบจะล้มป่วย โชคดีที่หลังจากที่รัชทายาทกลับมาแล้วก็เข้าวังไปพบทันที พระองค์จึงได้กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาบ้าง เซี่ยเฉียวยังคงหมดสติอยู่ นางถูกส่งตัวกลับจวนรัชทายาทไปตั้งนานแล้ว ในเมืองหลวงหลายคนกำลังรอข่าวการตายจากจวนของรัชทายาท แต่พวกเขากลับนึกไม่ถึงว่าจวนราชครูจะแซงหน้าไปก่อน เซี่ยเฉียวหมดสติไป5วันเต็มๆกว่าจะลืมตาฟื้นขึ้นมา หลังจากที่นางลืมตาขึ้นมาเซี่ยเฉียวก็ตกใจนำไปก่อนแล้วก่อนจะเอ่ย ดีกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มากทีเดียว พอจะมองโครงร่างของพวกเจ้าออกนี่คือรัชทายาทนั่นคืออาจารย์คนที่ยืนอยู่ข้างหลังนั่น น่าจะเป็นเมื่องอจีฟังสินะ เขาสวมเสื้อผ้าสีสว่างจังมันแสบตา เมื่อเซี่ยเฉียวพูดเช่นนั้นเจ้าเสวียนจิงก็หันกลับมาและจ้องเขาทันที เปลือกตาของเมื่องอจีฟังกระตุกเขามองดูเสื้อผ้าของตนอย่างไม่รู้อิโหนอิเหน่ ก็ไม่สว่างนี่ มันก็ชุดนักพรตธรรมดาทั่วไป เหมือนกับโม่ เหมือนกับศิษย์พี่ทั้งสีและแบบเลย ทำไมท่านไม่พูดอะไรล่ะข้าไม่ได้ตาบอดเสียหน่อยดีมากเลย เซี่ยเฉียวค่อนข้างพอใจ เด็กๆพวกนั้นเป็นอย่างไรบ้างราชครูเล่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆสบายดีร่างกายแข็งแรงมารดาพวกนั้นไม่รู้เลยว่าพวกเขาเคยมีปัญหาอะไรมาก่อน ราชครูล่วงลับไปเมื่อ 2-3 วันก่อน แต่ก่อนที่เขาจะจากไปหมอหลวงก็ได้ให้ยาเขาเขาจึงไม่ได้รู้สึกทุกข์ทรมานมากนัก เจ้าเสวียนจิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง หากเขาหาราชครูไม่พบก่อนการตายของเขาก็คงจะน่าอนาถกว่านี้เป็นร้อยเป็นพันเท่า กระทั่งว่า หลังจากที่เขาเสียชีวิตยังไม่ถึง2 วัน ร่างกายของเขาก็ผุพังเน่าเปื่อยจนเกือบจะกลายเป็นเลือดหมดแล้ว โชคดีที่เซี่ยผิงกังเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วเพื่อไม่ให้ราชครูต้องจากไปอย่างน่าอับอาย จากไปแล้วหรือ เซี่ยเฉียวแสดงความเสียใจอย่างที่สุด เขาสั่งเสียอะไรไว้หรือไม่ เจ้าเสวียนจิงถ่ายทอดคำพูดของเซี่ยผิงกังให้นางฟังอีกครั้ง เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อาจารย์ของเจ้าอยู่ที่นี่เขาจะจัดการอย่างเหมาะสมเอง เรื่องสวดส่งวิญญาณข้าถนัดสายตาของข้าอาจจะมองไม่ชัดนักแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคหรอก เซี่ยเฉียวดูท่าทางเหมือนปกติ นางคิดได้จริงๆ ก่อนที่จะทำพิธีนางก็คิดไว้หมดแล้วตอนนี้ทำพิธีสำเร็จแล้วนางจะเสียดายอะไรอีก ตอนที่ 1222 สาเหตุ นอกจากนี้ เซี่ยเฉียวขยี้ตา นางแค่มองเห็นไม่ชัดเท่านั้นแต่ของที่ใหญ่ๆหน่อยนางก็มองเห็นนี่ก็ดีกว่าตาบอดสนิทมากแล้ว สายตาแบบนี้น่าจะมองไม่เห็นวิญญาณแล้ว แม้ว่าจะมีข้อเสียแต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องตกใจเพราะวิญญาณหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวพวกนั้นอีก ก็ถือว่าดีอย่างเสียอย่าง ข้าให้อาจารย์จัดการเรื่องหุ้ยไท่เฟยแล้ว ต่อไปเรื่องสวดส่งวิญญาณนางก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ ถ้าหากเจ้าคิดที่จะยื่นมือเข้ามายุ่งเรื่องนี้ กลับไปท่องพระคัมภีร์ก็พอแล้วส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่ต้องหรอกตอนนั้นเจ้ารับสิทธิ์แล้วหากมีเรื่องอะไรที่ใช้เขาได้ก็ไม่ต้องเกรงใจ เจ้าเสวียนจิงเอ่ยด้วยเสียงอบอุ่น เขาพอใจมากแล้วที่เซี่ยเฉียวฟื้นขึ้นมาได้เช่นนี้ หลายวันมานี้ไม่มีเวลาไหนเลยที่เขาไม่กังวลใจกลัวว่านางจะไม่ลืมตาตื่นขึ้นมาอีก เซี่ยเฉียวได้ยินอย่างนั้นก็ใจหายทันที นางเป็นแก้วตาดวงใจของตาเฒ่าเชียวนะ ปกติแล้วว่าจะว่างไม่ได้เลย แต่น่าเสียดาย ตอนนี้นางกึ่งๆเหมือนคนตาบอดอยากจะกระพริบตาปริบๆแสดงความน่าสงสารก็ไม่รู้ว่าจะมองไปทางไหนดีเมื่อนางคิดได้ว่ารัชทายาทก็คงเป็นห่วงนางเหมือนกันจึงได้ยอมตกลง จัดการหุ้ยไท่เฟยอย่างไรหรือ เซี่ยเฉียวถามด้วยท่าทางห่อเหี่ยว ให้ดื่มเหล้าพิษเข้าไปจอกเดียว นางก็ตายแล้วราชครูอยากให้นางจากไปอย่างเหมาะสม วิธีนี้ทำให้ศพของนางยังสมบูรณ์ ก่อนจะจัดการข้าได้วางค่ายอาคมสะกดพลังความแค้นไว้ วิญญาณของนางจะได้ไม่กลายเป็นวิญญาณไร้สร้างปัญหาในภายหลัง โม่หลิงจือบ่น ไท่เฟยผู้นั้น จิจิจิข้าเห็นมากับตาตัวเองแล้วใบหน้านั้นของนางไม่รู้ว่าต้องใช้เลือดของหญิงสาวเยาว์วัยมากมายแค่ไหนถึงปรุงยาชั่วร้ายเช่นนั้นออกมาบำรุงความงามขนาดนั้นได้ น่ากลัวจริงๆ แล้วอย่างไรอีก เซี่ยเฉียวอยากรู้อยากเห็น ก่อนตายนางก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่ นางด่ากราดไปหมดทั้งดินฟ้าบิดาของนางและเจ้าด้วยปากร้ายมาก โม่หลิงจือพ่นลมแสดงการดูถูก ข้าทนดูไม่ไหวต่อไปจึงได้เล่าเหตุการณ์ตอนที่ได้พบกับราชครูให้นางฟัง นางจึงสงบลงได้ เขาเล่าเหตุการณ์ตอนที่ราชครูสูญเสียความทรงจำให้นางฟังอย่างละเอียด และยังบอกว่าแม้แต่ตอนที่ราชครูความจำเสื่อม เขาก็ยังพูดชื่อใครบางคนออกมาและเขาก็พูดชื่อเหล่านั้นออกมาให้นางฟัง หุ้ยไท่เฟยผู้นั้นยิ่งแก่ก็ยิ่งดื้อรั้น นางจึงไม่ยอมปล่อยวางเพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำนี้แน่ เขาโกรธมากที่จนต้องไปที่วัดอวีซอวีเพื่อยืมหนังสือสองสามเล่มที่เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ต้องแลกกับการแก้ไขดวงตาสวรรค์ทั้งหมดนั้นมีอะไรบ้าง นางจึงยอมเชื่อเขาขึ้นมาบ้าง แต่ก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นนางก็เริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พูดว่าบิดาของนางเห็นแก่ตัวให้กำเนิดนางแล้วก็ไม่ยอมเลี้ยงดู ตอนจะจากไปก็ไม่ยอมบอกความจริงแก่นาง หากนางรู้ความจริงตั้งแต่ตอนนั้นก็อาจจะไม่เกลียดเขามาจนถึงตอนนี้ก็ได้ นางยังบอกด้วยว่าแม้ว่าตอนนี้นางจะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แต่แต่ละปีที่ผ่านพ้นไปมันทำให้นางรู้จักแต่ความเกลียดชัง ต่อให้ตายไปแล้วนางก็จะไม่ยอมอภัยให้เขา ท่าทางของนางตอนนั้นน่ากลัวมาก แม้แต่โม่หลิงจือนักพรตที่เห็นโลกมามากอย่างเขาก็ยังไม่กล้าพูดอะไรออกมา ถือว่าเป็นการส่งคนตายไปอย่างตัวสั่นเทา โชคยังดีที่นางตายอย่างเรียบร้อย โม่หลิงจือเล่าอย่างละเอียดเซี่ยเฉียวได้ยินแล้วก็ต้องทอดถอนใจ เรื่องตั้งนานหลายปีมาแล้วกลับเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของฮุ่ยไท่เฟยไปเลย หรือบางที อาจารย์ท่านคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าตอนนั้นพลังหยินยังไม่ถูกกำจัดไปทั้งหมด ฮุ่ยไท่เฟยจึงได้รับผลกระทบจนมีนิสัยหวาดระแวงจนถึงขนาดนี้ เซี่ยเฉียวอดถามไม่ได้ โม่หลิงจือชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า จะต้องเป็นเช่นนั้นแน่ๆตอนนั้นราชครูออกเดินทางเรียนรู้วิชามารมากมายทีเดียว เขามักจะประมือกับพวกสายมารอยู่บ่อยๆย่อมส่งผลเสียต่อคนในครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะแก้ไขเรื่องดวงตาสวรรค์ได้แล้ว แต่ก็ต้องค่อยๆบำรุงไปจึงจะดีตอนนี้เผิงเทียนมิ่งคงจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจนถึงเรื่องนี้ไป ต่อมาเขาก็สูญเสียความทรงจำไปอีกจึงยิ่งนึกอะไรไม่ออกแล้วตอนที่ 1223 ปลดรัชทายาท เดิมทีเซี่ยเฉียวคิดว่าหากจะให้นางสวดส่งวิญญาณให้ฮุ่ยไท่เฟย นางก็คงจะไม่ยินดีเท่าไรแต่เมื่อคิดว่าหากคนผู้นี้ได้รับผลกระทบจากพลังหยินจริงๆนางก็ดูจะน่าสงสารขึ้นมาทันที ชีวิตนี้ของนางจึงเหมือนกับเสียเวลาเปล่าไปเลย ตอนนี้เจ้าไม่ควรคิดมาก เจ้าเสวียนจิ่งเตือน ตกลงข้าจะไม่คิดอะไรทั้งนั้น เซี่ยเฉียวยิ้ม นางทำตัวว่าง่ายอย่างนี้ยิ่งทำให้เจ้าเสวียนจิ่งไม่วางใจจนต้องอยู่ในจวนรัชทายาทไม่ยอมไปไหน ทางฝั่งตระกูลเซี่ยช่วงแรกเซี่ยผิงกังจัดการงานศพด้วยสีหน้าเย็นชาจนหลายคนคิดว่าเขาเลือดเย็นและไร้หัวใจ เพราะถึงอย่างไรราชครูก็ดีกับตระกูลเซี่ยอย่างนั้น เซี่ยผิงกังก็น่าจะร้องไห้ให้เขาสักหน่อย ลับหลังเขาไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ด่าว่าเขาไม่ใช่คน แต่หลังจากที่ด่าว่าเขาได้2 วัน เซี่ยผิงกังก็ยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการและบอกว่าเขาจะไว้ทุกข์ให้ราชครูในฐานะบุตรบุญธรรมเป็นเวลา3 ปี แล้วก็มีหลายคนชื่นชมเซี่ยผิงกังในความกตัญญูรู้คุณขึ้นมาทันที เซี่ยหนิวซานเองก็ไม่คัดค้านเรื่องไว้ทุกข์เลย เขาไม่ทำงาน3 ปีเป็นเรื่องที่น่าเสียดายก็จริง แต่ราชครูก็ดีกับครอบครัวเขามาก อย่าว่าแต่จะให้เขาไว้ทุกข์เลย หากจะให้เขาไปคุกเขาหน้าอยู่โลงศพสัก3 ปีก็ใช่ว่าจะไม่ได้ คนตระกูลเซี่ยรักสันโดษ มีแต่เซี่ยผิงไหวกับเซี่ยซีเท่านั้นที่ไปเยี่ยมเซี่ยเฉียวที่จวนรัชทายาทบ้างเป็นครั้งคราว เดิมทีเซี่ยผิงไหวยังคิดว่าเซี่ยเฉียวหลอกเขาเข้าอีกแล้ว แต่เมื่อเขามองเห็นดวงตาที่ไม่มีแววสดใสของนาง เขาก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันที เขานี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ พี่หญิงใหญ่เป็นถึงขนาดนี้แล้วแต่เขายังคิดว่าพี่หญิงใหญ่เสแสร้งแกล้งทำไปได้ พี่หญิงใหญ่ท่านป่วยจนดวงตาเสียหายเลยหรือ แล้วต่อไปเล่าจะไม่สามารถฝังได้เลยอย่างนั้นหรือ การตายแบบนี้มันก็น่าอนาถเกินไป เซี่ยผิงไหวเจ็บปวดใจ เซี่ยซีถึงกับเบะปาก เมื่องอจีฟังเองก็กลอกตา ป่วยที่ไหน มันเป็นการช่วยชีวิตคนต่างหากน้องชายตระกูลเซี่ยผู้นี้กระทั่งเรื่องนี้ก็ไม่รู้เลย หรือว่าเขาถูกเก็บมาเลี้ยงกันแน่ เจ้าเคยเห็นไม้ผลพวกนั้นหรือไม่ ตอนนี้ข้าก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้พวกนั้นหรอก นัยน์ตาก็จะหลุดออกก่อนพอเบ้าตาโล่งแล้วในอนาคตกิ่งก้านของร่างกาย ก็คือผมและแขนขาของข้าก็จะหลุดออกทีละเล็กละน้อย จนในที่สุดข้าจะเหลือแค่หัวเอาไว้ใช้ เซี่ยเฉียวพยายามพูดให้น่ากลัวอย่างเต็มที่ เซี่ยผิงไหวรู้สึกขยะแขยงเล็กน้อย ตาบอดไม่พอลูกตายังจะหลุดออกจากเบ้าตาอีกหรือ ใช่สิ เซี่ยเฉียวพยักหน้านึกสนุกในใจ หากอย่างนั้นข้าจะไปหาช่างมาติดของปลอมให้ท่าน อย่างน้อยมันก็พอจะหลอกคนอื่นได้ ไม่อย่างนั้นพอรัชทายาทขึ้นครองราชย์แล้ว ท่านจะทำอย่างไรเล่า เซี่ยผิงไหวทำท่าทางรังเกียจ ขึ้นครองราชย์ เซี่ยเฉียวชะงักไปเล็กน้อย ใช่สิพี่เขยจะขึ้นครองราชย์อยู่แล้วไม่ใช่หรือ เซี่ยผิงไหวไร้เดียงสามาก ช่วงนี้เมื่องอจีฟังก็ไม่ได้ออกไปไหน เขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นพอเขาได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อย เป็นไปไม่ได้ รัชทายาทเพิ่งบอกว่าจะลาออกจากตำแหน่งเอง แต่ขุนนางใหญ่พวกนั้นร่วมกันถวายฎีกาคัดค้านนี่ เซี่ยผิงไหวทำหน้าตามั่นอกมั่นใจ สุขภาพของฝ่าบาทไม่ค่อยดีต้องการสละบัลลังก์พอองค์ชายสี่กับองค์ชายห้าเข้าเฝ้าในท้องพระโรง พระองค์ก็ตรัสถามตรงๆว่าเต็มใจที่จะเป็นรัชทายาทหรือไม่ องค์ชายห้าก็ตกใจจนร้องไห้ออกมาทันทีและบอกว่าไม่อยากเป็นฮ่องเต้องค์ชายสี่ก็เอาแต่ปฏิเสธฝ่าบาททรงกริ้วมากทีเดียว โอกาสที่พระองค์หยิบยื่นให้องค์ชายสี่ถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย องค์ชายสี่บอกว่ารัชทายาทเจ้าเสวียนจิงมีทั้งความสามารถและคุณธรรมเขายอมที่จะไปเฝ้าชายแดนดีกว่าจะยอมเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ องค์ชายสี่แทบจะบั่นคอตัวเองเสียเดี๋ยวนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองไม่ต้องการจะเป็นฮ่องเต้ เวลานั้นฮ่องเต้ตั้งใจที่จะหาคนใหม่จริงๆพระองค์คิดว่าฮ่องเต้สมัยต่อไปจะต้องมีความกล้าหน่อยจึงได้ตรัสถามต่อหน้าทุกคนเช่นนี้แต่ใครจะไปรู้ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะมีปฏิกิริยาตอบโต้เสียใหญ่โตขนาดนั้น ด้วยเหตุนี้ขุนนางทั้งบูนอและบูในราชสำนักจึงได้แต่ต้องฝากความหวังไว้กับรัชทายาทแม้ท่านโหวเมื่องอเองก็เริ่มที่จะเชยชมว่ารัชทายาทมีความปรีชาสามารถขึ้นมาแล้ว ตอนที่ 1224 เป็นที่ไว้วางใจของทุกคน เดิมทีฮ่องเต้ก็มีใจเอนเอียงไปทางรัชทายาทอยู่แล้ว บัดนี้เมื่อขุนนางทั้งราชสำนักเห็นพ้องต้องกัน พระองค์จึงกำหนดสละบัลลังก์และให้รัชทายาทขึ้นครองราชย์ในปีหน้า คนนอกรู้เรื่องมงคลขนาดนี้กันทั่วหมดแล้ว เซี่ยผิงไหวนึกไม่ถึงเลยว่าพี่สาวของเขาจะยังไม่รู้เรื่องนี้อีก เมื่องอจีฟังอ้าปากค้างเขาเหลือบมองเซี่ยเฉียวก่อนจะแค่นเสียงเฮ่อออกมาในที่สุด และหันหน้าหนีไป รัชทายาทขึ้นครองราชย์ก็ดีเหมือนกัน เมื่อก่อนเขารู้สึกว่ารัชทายาทเย็นชา ทุกครั้งที่เขากลับมาเมืองหลวงจะต้องมีเรื่องวุ่นวาย สืบคดีต่างๆมากมายลานประหารมีเลือดไหลนองเป็นสายน้ำ กระทั่งมีสหายร่วมชั้นเรียนของเขาที่ต้องถูกเนรเทศไปพร้อมครอบครัวตนเองที่ถูกสอบสวนโดยรัชทายาท ภายนอกเขาดูมีเมตตาแต่ในใจนั้นโหดเหี้ยม แต่ครั้งนี้เพื่อที่จะช่วยชีวิตคนแล้วเขายอมอยู่ที่วัดเต๋าเป็นเวลาตั้งหลายวัน ยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับพระชายา และยอมลาออกจากตำแหน่ง หลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วเขายังให้หมอหลวงไปดูอาการเด็กๆเหล่านั้นและค่อนข้างให้ความสำคัญกับพวกเขามาก คนผู้นี้ไม่ได้ดูเจ้าเล่ห์และน่ากลัวอย่างที่เขาคิด ในเวลานี้เซี่ยเฉียวแค่รู้สึกประหลาดใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ไม่ได้รู้สึกเหนือความคาดหมายใดๆ2 ปีมานี้รัชทายาทคอยสั่งสมบุญกุศลมาตลอด เขามีปราณมังกรคอยคุ้มกายหากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆหน่อยก็คือถ้าเขามีดวงชะตาของโอรสสวรรค์จริงๆการลาออกก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ ยิ่งไปกว่านั้นการลาออกของเจ้าเสวียนจิงก็ไม่ได้เป็นการกระทำที่โง่เขลาเลย องค์ชายสี่มีนิสัยอบอุ่นอ่อนโยน ต่อให้เขาเป็นฮ่องเต้จริงๆการปลดรัชทายาทก็เป็นการรักษาความสงบสุขเอาไว้ หลายปีมานี้รัชทายาทไม่ได้หาพรรคพวกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลว่าฮ่องเต้องค์ใหม่จะเกรงกลัวเขา และหากเป็นอย่างนั้นผลลัพธ์ก็ต้องเลวร้ายที่สุดอยู่แล้ว ในช่วงหลายปีมานี้มีหลายคนในราชสำนักเสนอให้ปลดรัชทายาท แม้ว่ารัชทายาทจะแสร้งทำเป็นไม่เห็นและขึ้นครองบัลลังก์อย่างราบรื่น ภายในราชสำนักก็จะต้องมีคำครหามากมาย บางทีเขาอาจจะต้องจัดการแก้ไขอะไรอีก ตอนนี้เขาถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อให้ราชสำนักรู้ว่าเขาไม่ได้มีทางเลือกเลย บัลลังก์นี้เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการให้รัชทายาทครอบครอง และเขาเป็นที่ไว้วางใจของทุกคน ในอนาคตเรื่องราวของเจ้าเสวียนจิงที่ถูกบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์จะยิ่งเป็นเรื่องดีเรื่องดีทั้งๆที่เขามีความพิการแต่ก็ยังได้รับการสนับสนุนจากขุนนางทั้งหลาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีคุณธรรมอย่างหาได้ยาก น่าเสียดายอย่างเช่นท่านโหวเมื่องอที่ต้องทนกล้ำกลืนกับเรื่องนี้ไป เซี่ยเฉียวถึงขนาดสงสัยว่ารัชทายาทได้ไปพูดคุยกับองค์ชายทั้งสองไว้ก่อนแล้วหรือไม่ เรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยความสามารถในการหลอกคนอื่นของรัชทายาทนั้นร้ายกาจมากจริงๆ เซี่ยเฉียวจะไม่บอกเรื่องเหล่านี้กับเซี่ยผิงไหวอยู่แล้ว เด็กโง่คนนี้ยังต้องเรียนรู้ที่จะใช้สมองของเขาเองบ้าง เซี่ยเฉียวเองก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนางจึงขอให้น้องๆของนางอยู่ที่จวนรัชทายาทต่อไปอีกสักพัก แต่พอตกเย็นโม่หลิงจือก็กลับมาจากข้างนอกด้วยท่าทางลึกลับ แถมยังพานักพรตจากวัดอวีซอวีคนหนึ่งมาด้วย หลังจากที่เขาเรียกเซี่ยเฉียวไปหาแล้ว เขาก็พูดกับนักพรตผู้นั้นด้วยท่าทางจริงจัง นางเป็นศิษย์ของข้าตอนนี้ข้ามองออกว่านางมีบุญใหญ่ โง่เฮงของนางเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อน แต่ข้ากลัวว่าข้าจะดูผิดเจ้ามาดูให้หน่อยเถอะ ความสนิทสนมใกล้ชิดที่มากเกินไปย่อมเกิดข้อผิดพลาดได้ เซี่ยเฉียวมึนงงไปทันที นักพรตผู้นั้นอายุมากแล้วท่าทางเขาจนใจมากเหมือนกัน แต่เขาน่าจะนิสัยดีตอนที่เขามองหน้านางก็มีท่าทางสงบ โม่หลิงจือยังไม่ลืมนำ8อักษรของนางออกมาให้นักพรตดูอย่างละเอียดด้วย นักพรตผู้นั้นคำนวณอยู่นานทั้งมองลายมือและรูปกระดูกของนางอย่างพินิจพิจารณา เขาเอ่ยขึ้นในที่สุดหลังจากที่ผ่านไปนานมาก พระชายามีโง่เฮงของคนอายุสั้น ชีวิตยากลำบากมาแต่เกิดหากประมาทเพียงเล็กน้อยชีวิตก็จะตกอยู่ในอันตราย แต่พระชายามีบุญมากข้าดูแล้ว โชคชะตาดูเหมือนเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย นักพรตลูบเคราของเขา เมื่อเร็วๆนี้เกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างหรือ เปลี่ยนแปลงหรือ เซี่ยเฉียวนิ่งงันไป โม่หลิงจือตบมือเสียงดัง ข้าว่าแล้ว นางหนูคนนี้ช่วยชีวิตเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่7คน การทำกุศลที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้จะไม่มีผลตอบแทนได้อย่างไร ตอนที่ 1225 ตอนจบ1โม่หลิงจือฉีกยิ้มกว้างด้วยรู้สึกตื่นเต้นทันที เทพเซียนในโลกนี้องค์ไหนบ้างที่ไม่ได้มีชื่อเสียงจากการกอบกู้โลกด้วยการเสียสละตนเอง แม้ว่าเจ้าจะช่วยเด็กไว้แค่7คนเท่านั้น แต่เด็กพวกนี้ก็ถือเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาที่สุดในโลกแล้ว นี่มันบุญใหญ่เชียวนะจะต้องมีอะไรดีๆตอบแทนแน่นอน ต่อให้ดวงตาของเจ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่ดวงชะตาพิฆาตคนที่มีสายเลือดเดียวกันของเจ้าก็แก้ไขได้แล้ว ก็ไม่ถือว่าขาดทุนแล้วล่ะ โม่หลิงจือเอ่ยอย่างจริงจัง ไม่ว่าก่อนหน้านี้เซี่ยเฉียวจะช่วยวิญญาณหรือช่วยคน แต่ส่วนใหญ่แล้วนางก็ทำไปด้วยความคิดที่จะสะสมบุญให้ตัวเองทั้งนั้น ถึงอย่างไรการทำความดีโดยมีจุดประสงค์ก็เทียบไม่ได้กับการกระทำที่เอื้ออาทรเพราะอยากช่วยชีวิตคนจริงๆ สำหรับคนที่ฝึกตนแล้วมันคือการฝึกฝนจิตใจ เซี่ยเฉียวเองก็มึนงงไปเล็กน้อย นางอยากจะพูดว่า เหตุผลที่นางทำพิธีโดยไม่ลังเลก็เพราะว่านางจะยอมเสียชื่อในฐานะปรมาจารย์ไม่ได้ ไม่ว่าจะต้องบุกน้ำลุยไฟนางก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ มีแต่ต้องทำอย่างนั้นเท่านั้นนางจึงจะสามารถรักษาสถานะผู้วิเศษที่ทรงพลังของนางเอาไว้ได้ หากนางกลัวตายราวกับเต่าหดหัวทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ต่อไปนางจะเอาหน้าที่ไหนไปบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษกันเล่า แต่กลับกลายเป็นว่าโชคชะตาของนางเปลี่ยนไปแล้วอย่างนั้นหรือ นางไม่มีดวงพิฆาตคนในครอบครัวแล้ว เซี่ยเฉียวรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ความจริง พระชายาจะต้องทำบุญกุศลมากมายแน่ๆการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน นักพรตเองก็ประหลาดใจสงสัยว่าพระชายารัชทายาททำความดีมากมายขนาดไหนกันจึงสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่อายุสั้นและพิฆาตคนในครอบครัวได้อย่างนี้ คือ การทำความดีเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว เซี่ยเฉียวเงยหน้ายืดหลังตรงนางกระแอมก่อนจะเอ่ยด้วยท่าทางเสแสร้ง เงินทำบุญที่นางจ่ายออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นี่ นักพรตเห็นท่าทางจริงใจของนางก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ พระชายาใจดีมีเมตตาจะต้องได้รับสิ่งดีสิ่งดีตอบแทนแน่ นักพรตเอ่ยทันที ซี่เฉียวถูกชมจนเคอะเขิน ใจดีมีเมตตาไม่น่าจะถึงขนาดนั้นหรอก ก็แค่หน้าตา นางดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดมาชั่วชีวิต ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา สิ่งเดียวที่นางมีอยู่คือศักดิ์ศรีเท่านั้น หากแม้แต่จุดนี้ก็ไม่มีแล้วชีวิตนี้นางจะอยู่ไปเพื่ออะไร โม่หลิงจือไม่ได้เชิญให้นักพรตอยู่กินข้าวสักมื้อ หลังจากที่เขาจ่ายค่าทำนายไปแล้วก็สั่งให้คนส่งนักพรตกลับไปทันที นักพรตผู้นั้นดูเหมือนจะรู้กันมานานแล้ว หลังจากกลอกตามองเขาไปทีหนึ่งก็คร้านที่จะถือสาหาความอะไรกับเขาอีก อาจารย์หากอย่างนั้นตอนนี้ข้าก็เหมือนคนปกติธรรมดาแล้วสิ สีหน้าเซี่ยเฉียวเต็มไปด้วยความคาดหวัง ปกติธรรมดาที่สุด โม่หลิงจือภูมิใจในตัวเองอย่างยิ่ง เจ้ามีบุญใหญ่ขนาดนี้ต่อให้ต่อไปวิญญาณเห็นเจ้าก็ไม่กล้าสิงร่างเจ้าแล้ว เซี่ยเฉียวดีใจมากแต่ภายนอกก็ยังแสดงท่าทีสงบ โม่หลิงจือเข้าใจนางดีที่สุดและเขารู้ว่าตอนนี้ในใจนางอาจจะทำเป็นอวดดีอยู่ก็ได้ นางเคยหลอกเขาด้วยท่าทางไม่ยินดียินร้ายมากี่ครั้งกี่หนแล้ว ฤดูใบไม้ผลิปีถัดมา ฮ่องเต้รุ่ยเต๋อสละบัลลังก์เร้นกายเข้าป่าหลวงกับฮองเฮาเพื่อพักผ่อนบำรุงพระวรกาย รัชทายาทเจ้าเสวียนจิ่งขึ้นครองราชย์และเปลี่ยนชื่อรัชกาลเป็นชิ่งซั่ว หลังจากรัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์แล้ว พระชายาเซี่ยเฉียวก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นฮองเฮาวังกลาง โม่หลิงจือเป็นราชครูรับหน้าที่ดูแลหอดูดาวและฮวงจุ้ย เมื่องอจีฟังในฐานะศิษย์หลานของราชครูก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นขุนนางตำแหน่งเล็กๆเพื่อดูฮวงจุ้ยเทียบกับตระกูลเมื่องอที่ต้องอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวแล้ว แม้ว่าเมื่องอจีฟังจะเป็นขุนนางระดับล่าง แต่เขาก็ถือว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับฮองเฮาและนับว่ามีหน้ามีตาอยู่ เซี่ยหนิวซานในฐานะบิดาของฮองเฮาได้รับการแต่งตั้งเป็นกว่างผิงโหว เซี่ยผิงกังยังคงอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ แต่เขาก็กลายเป็นชายหนุ่มที่ขุนนางในเมืองหลวงต้องการลากมาเป็นพวกมากที่สุดไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็ทรงยกเลิกวังหลังทันทีและทรงมีราชโองการให้ยกเลิกการคัดเลือกหญิงสาวเข้าวังในรัชสมัยของพระองค์ เช่นนั้นแล้วตำแหน่งฮองเฮาจึงมั่นคงนัก ตระกูลเซี่ยจึงยิ่งเป็นที่ต้องการตัวมากขึ้น น่าเสียดายที่ตระกูลเซี่ยตอนนี้ไม่ได้ดีไปกว่าแต่ก่อนเลย เรียกได้ว่าเหล็กดีๆนี่เองไร้ช่องโหว่ใดๆทั้งสิ้น ตอนที่ 1226 ตอนจบ 2 เซี่ยผิงไหวคุณชายรองตระกูลเซี่ยติดตามเรียนรู้จากอาจารย์เซียวด้วยความขยันขันแข็ง เมื่อก่อนเขาเคยเอ้อระเหยลอยชาย แต่เมื่อเขาอายุมากขึ้นเขาก็มีความมั่นคงมากขึ้นปกติเขามั่นคงมากและยิ่งมีนิสัยหมกมุ่น แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เรียนหนังสือเก่งที่สุด แต่เขาได้ทั้งบุญและบูจึงพอจะฝืนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบรรดาผู้มีความสามารถในเมืองหลวง เซี่ยซีลูกสาวคนเล็กสุดของตระกูลเซี่ยได้รับการกล่าวขานว่าไร้เดียงสาและฉลาดหลักแหลม จัดการดูแลบ้านได้ดีหลังจากฮ่องเต้ขึ้นครองบัลลังก์นางก็ถูกผู้คนมากมายจับตามองอยากจะแต่งนางเข้าบ้านกันทั้งนั้น เซี่ยเฉียวไม่ได้รีบร้อนกับเรื่องการแต่งงานของเซี่ยซี นางไม่จำเป็นต้องไว้ทุกข์เหมือนกับเซี่ยผิงกัง แต่ก็ต้องเลือกให้ดี คนที่จะเลือกจะต้องมีพื้นฐานครอบครัวที่สะอาดและเรียบง่าย ครอบครัวชนชั้นสูงกลับไม่เหมาะกับนิสัยที่เรียบง่ายของนาง เว้นแต่ว่าผู้ชายคนนั้นจะเก่งมากพอที่จะปกป้องนางได้ ในเดือน7ปีแรกของรัชศกชิ่งซั่วเกิดความแห้งแล้งอย่างรุนแรงทางตอนเหนือและไม่มีฝนตกเป็นเวลานาน ชาวหลงซานที่ชายแดนลุกฮือขึ้นมาและสร้างปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชาวบ้านทั่วไปคิดว่าจะมีการสู้รบครั้งใหญ่อีกครั้งเหมือนเมื่อหลายปีก่อน แต่กลับนึกไม่ถึงว่าราชสำนักจะจัดการอย่างรวดเร็ว ทหารและม้าจำนวนมากถูกจัดเตรียมไว้ที่ชายแดนตั้งนานแล้ว การปราบปรามเกิดขึ้นทันทีเหล่าทหารตีเอาชนะชาวหลงซานจนต้องถอยร่นกลับไปที่รังเก่าของตนเอง ขวัญกำลังใจเพิ่มสูงขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นเสบียงอาหารในคลังของราชสำนักก็ยังมีมากมาย แม้ว่าทางเหนือจะแห้งแล้งรุนแรง แต่พวกเขาก็ได้ขุดที่กักเก็บน้ำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ฮ่องเต้มีคำสั่งให้เหวินหลันเฉิงและขุนนางใหม่คนอื่นๆไปบรรเทาภัยพิบัติแจกจ่ายธัญพืชซึ่งทำให้ผู้ประสบภัยสงบและไม่ก่อความวุ่นวายรุนแรง ดวงตาของเซี่ยเฉียวก็ยังคงมองเห็นได้ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม โชคดีที่วังหลังสงบไม่มีเรื่องอะไรให้นางต้องกังวลร้อนใจ บางครั้งบางคราวนางยังเปลี่ยนเป็นโม่ชูเซิงออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกวัง เดิมทีนางนึกว่าดวงตาของนางจะไม่หายดีแล้ว แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเช้าวันถัดมาเมื่อฝนแรกตกลงมาดวงตาของนางก็หายเป็นปกติและมองเห็นได้ชัดเจน เซี่ยเฉียวเข้าใจแล้ว ตอนนั้นเพราะนางเห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่แปลกออกไป นางจึงได้เตือนรัชทายาทให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆคนที่ตายก็มีน้อยลงนางจึงถือว่ามีผลงานตรงนั้นด้วย นางไม่เพียงแค่เห็นคนเป็นเท่านั้น แต่ยังเห็นคนตายด้วย แต่สิ่งที่แตกต่างจากเมื่อก่อนคือตอนนี้ดวงตาสวรรค์ของนางจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อนางท่องพระคัมภีร์เท่านั้น เมื่อก่อนนางมักจะถูกบังคับให้มองเห็นวิญญาณที่ไม่น่ามองจำนวนมาก แต่ต่อไปมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว หลังจากที่ดวงตาของนางหายดีแล้ว เซี่ยเฉียวก็ส่งไปหลี่จี้ลงไปปรโลก ก่อนหน้านี้ชายชรากังวลเกี่ยวกับนางมาตลอดและไม่สามารถจะปล่อยวางได้ หลังจากที่เขาปล่อยให้ลูกหลานคนอื่นลงไปแล้ว เขาก็คอยเฝ้าอยู่ที่หอส่องชะตาคนเดียวเพื่อช่วยนางสะกดสถานที่และทำเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้นางหายดีแล้วไปหลี่จี้จึงไม่มีอะไรคาใจอีก ก่อนหน้านี้ตระกูลไปหลี่ไม่มีลูกหลานกราบไหว้ แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนี้เซี่ยเฉียวและเซี่ยผิงกังได้คัดเลือกเด็กกำพร้าจำนวนหนึ่งมาสืบทอดตระกูลไปหลี่ เด็กๆเหล่านั้นมีความกตัญญูรู้คุณมาก พวกเขาเรียนวิชาการจากบรรดาศิษย์ของอาจารย์หลี และเรียนรู้วิชายุทธจากเซี่ยผิงกัง ซึ่งถือว่าเล่าเรียนกันได้ไม่เลวเลย คาดว่าหลายสิบปีผ่านไปตระกูลไปหลี่จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง รัชศกชิ่งซั่วที่3ภายใต้ความกังวลของเหล่าขุนนางและประชาชน เซี่ยเฉียวก็ตั้งครรภ์ในที่สุด ในปีต่อมานางก็ให้กำเนิดบุตรชาย พระราชโอรสองค์โตถือกำเนิดแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาททันที รัชศกชิ่งซั่วที่10เซี่ยเฉียวให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวอีกคู่หนึ่ง รัชทายาทตัวน้อยก็แอบโล่งใจ เมื่อก่อนเขาเป็นทายาทเพียงคนเดียวของฮ่องเต้ หากเขาเผลอเลือดตกยางออกเพียงนิดเดียวก็จะมีคนในราชสำนักฟ้องว่าคนที่อยู่ข้างกายเขาดูแลไม่ดีพอ เขาเหนื่อยใจมากจริงๆ ตอนนี้เมื่อเขามีน้องชายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังขนาดนั้นอีกต่อไป หลังจากคลอด2ครั้งเจ้าเสวียนจิงก็ทนเห็นทางทรมานไม่ได้อีกต่อไป ในที่สุดเซี่ยเฉียวในฐานะฮองเฮาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีผู้สืบทอดบัลลังก์ของฮ่องเต้แล้ว ในรัชสมัยของเจ้าเสวียนจิงเขาปกครองประเทศอย่างขยันขันแข็ง และราชวงศ์เฉียนเหยียนก็มั่งคั่งและผู้คนก็มั่งคั่ง ชื่อเสียงที่แข็งแกร่งทำให้ชาวหลงซานไม่กล้าเคลื่อนไหวอะไรอีก เนื่องจากฮองเฮามีพระประสงค์จึงออกกฎหมายเพื่อปรับปรุงสถานะของสตรีอยู่เรื่อยๆ หลังจากผ่านไปกว่า10 ปีราชสำนักก็มีขุนนางหญิงที่โดดเด่นหลายคน ไม่ว่าจะเป็นขุนนางในราชสำนักหรือชาวบ้านทั่วไป พวกเขาก็ลืมเรื่องที่ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันมีปัญหาที่พระหัตถ์ไปนานแล้ว ปณิธานที่แท้จริงของประชาชนคือความมั่นคงและความสงบสุขเท่านั้น ตอนที่ 1227 ตอนพิเศษ หลายปีต่อมายังคงมีภาพวาดผลงานของปรมาจารย์อวิ๋นเวยแขวนอยู่ในร้านหนังสือของชาวบ้าน ชายชราในวัย 90 เดินเข้าไปในร้านหนังสือ เขาหยิบเงินออกมาหลายพันตำลึงเพื่อซื้อสมบัติล้ำค่าของร้านนี้ด้วยตัวเนื้ออันสั่นเทา 60 กว่าปีแล้ว ตอนเขาอายุ 30 เขาเคยโชคดีได้ภาพอักษรของปรมาจารย์อวิ๋นเวยมาภาพหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับผลงานใหม่ๆของชายชรา ในเวลานั้นทุกคนบอกเขาว่าปรมาจารย์อวิ๋นเวยจะต้องเป็นชายชราในวัย 70-80 เป็นแน่ แต่หลายปีที่ผ่านมาเขาจะสามารถหาซื้อภาพของปรมาจารย์ได้ภาพหนึ่งในทุกๆ 2-3 ปีเสมอๆ ภาพวาดของปรมาจารย์อวิ๋นเวยมีความวิจิตรงดงามมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ตัวเขาเองอายุ 90 ปีแล้ว ปรมาจารย์ก็ยังไม่ตาย แข้งขาของเขาสั่นเทาเขากัดฟันเดินออกไปจากร้าน เขาต้องอดทนเขาจะต้องอยู่ต่อไปให้ได้พอปรมาจารย์อวิ๋นเวยไม่มีผลงานใหม่ออกมาแล้ว ภาพวาดผลงานที่อยู่มือเขาพวกนั้นจะต้องมีราคาสูงขึ้นเป็นหลายเท่าตัวแน่ๆ เขาจะต้องทนต่อไป ตึง น่าเสียดายชายชรายังไม่ทันจะได้ปีนขึ้นรถม้าของตัวเองก็หน้ามืดสิ้นลมไปเสียก่อน ปีนี้เซี่ยเฉียวอายุ 80 ปีแล้ว ในปีที่นางให้กำเนิดฝาแฝดพี่ชายของนางก็สามารถเอาชนะดวงชะตาโดดเดี่ยวพ่อม่ายของตนเองได้และแต่งงานกับออยเซียน เซี่ยผิงไหวก็ไม่นับว่าแต่งงานเร็ว กว่าจะแต่งงานเขาก็อายุ 25 ปีแล้ว ภรรยาของเขาไม่ได้เป็นคนจากตระกูลสูงอะไร แต่เป็นลูกพี่ลูกน้องหญิงตระกูลหลินของเขาที่อ่อนกว่าเขา 8 ปี เขากลับทำได้ลง แต่ทั้งสองเป็นคู่รักที่เติบโตมาด้วยกัน เซี่ยเฉียวจึงไม่อยากจะห้าม ยุคสมัยนี้ลูกพี่ลูกน้องแต่งงานกัน ไม่ใช่เรื่องแปลก นอกจากนี้ลูกพี่ลูกน้องตระกูลหลินผู้นั้นก็สามารถเข้าสำนักหมอหลวงได้ตั้งแต่อายุแต่ 20 ปีเท่านั้น เมื่อเขามีความสามารถทางการแพทย์ที่น่าทึ่งเช่นนี้ เซี่ยผิงไหวจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกตระกูลหลิน และต้องให้ความเคารพ ส่วนเซี่ยซี่ ในที่สุดนางก็แต่งงานกับขุนนางบู๊คนหนึ่ง เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหลู่หลิน เขาไม่มีใครหนุนหลังแต่นิสัยค่อนข้างน่ารักจากที่บิดาของนางบอกก็คือเด็กคนนี้เป็นคนสู้ตายคนหนึ่ง มีความสามารถไม่น้อยอายุก็ยังไม่มากตอนที่หลงชันสร้างปัญหาเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าและสังหารคนไปมากมาย พ่อของนางยังบอกอีกว่าคนผู้นี้แทบจะโขกหัวจนแตกเพื่อที่จะได้เป็นลูกเขยตระกูลเซี่ย เซี่ยซีเคยแอบไปพบเขาและยังได้พูดคุยกับเขามากมาย พวกเขาทั้งสองถูกตาต้องใจกับโดยไม่ทราบสาเหตุ จึงได้ตกลงจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต เซี่ยเฉียวไม่สามารถปล่อยน้องสาวของนางแต่งงานไปกับใครก็ได้อยู่แล้ว นางเองก็ให้คนไปตรวจสอบหลู่หลินอยู่นานมาก และพบว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ แม้ว่าเขาจะเป็นขุนนางบู๊แต่มีก็รู้จักกาลเทศะนิสัยที่ไม่ดีรู้จักประหยัดไม่ล้างผลาญ อาศัยอยู่ได้ด้วยเงินเดือนทหารและรางวัลจากการออกรบ เขายังมีบ้านในเมืองหลวงหลังหนึ่ง ไม่เที่ยวดูมหรสพไม่มีนางข้างห้องหรืออนุภรรยา นางจึงยอมตกลง ตอนที่นางอายุ 45 ปีนางและเจ้าเสวียนจิงต่างก็เบื่อเหนื่อยกับชีวิตในราชสำนัก เจ้าเสวียนจิงสละราชสมบัติให้กับโอรสองค์โต ในเวลานั้นเมื่องอจีฟังกลายเป็นราชครูคนใหม่ ความเย่อหยิ่งเกเรในวัยหนุ่มของเขานั้นหายไปนานแล้ว แม้ว่าเขาจะเริ่มต้นช้าแต่เขาก็ฉลาดมากหากให้เวลาเขาอีก10-20 ปีความสามารถของเขาคงไม่ด้อยไปกว่าโม่หลิงจือ ส่วนบุตรชายของนางก็ได้รับการสั่งสอนจากปราชญ์ตั้งแต่ยังเด็ก เขาฉลาดมากนิสัยดีมีคุณธรรมหลังจากเขาขึ้นครองราชย์แล้วก็ปกครองคนด้วยธรรมาภิบาล บางทีอาจเป็นเพราะฮ่องเต้สองพระองค์ก่อนได้สละบัลลังก์เร็ว บุตรชายของนางเพิ่งครองบัลลังก์แค่ 20 ปีก็สละบัลลังก์ให้แก่พระราชนัดดาองค์โตอีก ตอนนี้นางมีเหลนตั้ง 7-8 คนแล้ว รัชทายาทองค์ปัจจุบันมีอายุเพียง 6 ปีเท่านั้น เขาแข็งแรงและขี้เล่นและมักจะมาที่คฤหาสน์พักร้อนของนางรบกวนเวลาพักผ่อนในบั้นปลายของนางและเจ้าเสวียนจิงอยู่บ่อยๆ เจ้าเสวียนจิงสั่งให้คนโยนเขาออกไปตั้งหลายครั้ง ปู่ทวดย่าทวด เมื่อวานข้าไปเดินเล่นแถวบ่อนเถื่อน ท่านว่าข้าไปเจออะไรมา ที่นั้นถึงกับมีคนพนันกันว่าท่านทั้งสองจะขึ้นสวรรค์ไปในปีนี้หรือไม่ เด็กน้อยโกรธฝืดดอฟัด เฮ้อที่นั่นก็ไม่ใช่ร้านพนันที่ถูกต้องอยู่แล้ว ยังกว่าโอหังขนาดนี้อีกข้าโกรธจนแทบจะพังที่นั่นทันทีเลย เจ้าเสวียนจิงไม่ได้เลิกคิ้วด้วยซ้ำ แต่เคราของเขาขยับเล็กน้อย ขึ้นสวรรค์ เซี่ยเฉียวเพิ่งจะ 80 ปีไม่ตายหรอก ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเมื่อใดที่นางไม่ค่อยจะปรากฏตัวบ่อยๆ ก็จะมีคนลือกันว่าสุขภาพร่างกายของนางไม่ไหวแล้ว แต่ความเป็นจริงก็คือ นางยังอยู่ดีทุกครั้ง ตอนนี้แม้ว่านางจะอายุ 80 แล้วแต่นางกลับก็รู้สึกว่าตัวเองเด็กลงเรื่อยๆ ยังเอาชีวิตรอดไปต่อได้ รัชทายาทน้อยรู้สึกว่าสายตาของท่านทวดทั้งสองดูเจ้าเล่ห์เล็กน้อย จนกระทั่งหลายปีต่อมาผู้เฒ่าทั้งสองก็ยังมีชีวิตอยู่ดี เขาจึงรู้ว่าคนข้างนอกนั้นไร้เดียงสาเพียงใด ท่านทวดของเขาอายุยืนยาวออก จุด จบบริบูรณ์